บี บี Channel วันนี้ครับมามาว่าถึงฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพนะครับ ครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด นะ จับสลากประกบคู่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เป็นไปตามคาดตามโผนะคิงส์คัพเมืองกาญจน์ครั้งนี้ ก็ทีมชาติไทยซึ่งปัจจุบันนี้อยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยสอง นะครับ จะเจอกับฟิจินะฮะอันดับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นแมตช์แรกเลยนะครับ แล้วก็อิรักซึ่งอยู่อันดับที่ ห้าสิบแปด ของโลกดีที่สุดนะทั้ง สี่ ทีมเลย ก็จะพบกับฮ่องกงทีมอันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ ก็ทั้งสองคู่เนี่ยจะเตะกันวันที่ สี่ กันยายนนะที่สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีหรือว่าสนามกลีบบัว ซึ่งณเวลานี้เขาทำการรีโนเวททำใหม่นะฮะ จะสามารถจุแฟนบอลได้เพิ่มมากขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน คนเขาว่างั้น แต่ผมว่ามันยังน้อยไปนะซึ่ง หนึ่งหมื่นสี่พัน เนี่ยกับเมืองท่องเที่ยวอย่างกาญจนบุรีเนี่ยก็ต้องบอกว่า โอ้ คนที่คนต่างถิ่นเนี่ยจะไปเยือนเมืองกาญเยอะแน่นอนนะฮะโดยเฉพาะข่าวดีล่าสุดเนี่ยก็คือทางด่วนมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบเอ็ด ที่บางใหญ่กาญจนบุรีเนี่ยเขาจะ อนุญาตเปิดให้ใช้ฟรีนะในช่วงบอลคิงส์คัพระหว่าง หนึ่งถึงสิบ กันยายนเนี่ยเปิดให้วิ่งฟรีเลยนะเขาบอกใช้เวลาแค่ สี่สิบ นาทีถึงเมืองกาญโอ้โหไปเพียบเลยคราวนี้แหล่งเที่ยวเยอะด้วยนะฮะ ช่วงนั้นน่าไปเดียวแต่แม่แปลกใจนึงการประกบคู่นะฮะที่ผ่านมานี่คือหลายคนต้องบอกว่าโอ้โหฮ่องกงนี่เก่งนะก่อนหน้านี้เป็นเดือนเลยอ่ะคือออกโปสเตอร์มาก่อนอย่างดีเลยว่าเออเจออิรักครับทั้งที่ยังไม่จับสลากเลยนะแสดงว่าแม่นมากนะลงทุนทำโปรแกรมไว้ก่อนล่วงหน้าอ้าวไม่เป็นไรยังไงก็เดี๋ยวถ้าเกิดเจ๋งจริงเจ๋วจริงเดี๋ยวก็มาเจอกับทีมชาติไทยอยู่ดีนะช่วงอของรอบชิงนะครับซึ่งรอบชิงเนี่ยเขาจะ เตะกัน ในวันที่ที่เจ็ดกันยายนนะครับก็คาดว่าจะเป็นคิงส์คัพที่สนามแตกอีกครั้งเนี่ยคราวนี้นะไปดูกันให้สนุกนะครับถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีและอีกหลายๆเพจนะครับรอติดตามมันจะมีข่าวความเคลื่อนไหวเป็นระยะครับผม